สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถครอบครัว SUV น่าใช้ 1 คันนะครับ มาแล้วครับกับ Honda CRV Gen 2 นะครับ คันนี้รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย นี่เลยครับกับ Honda CRV รถครอบครัว 2.0 ปี 2002 นะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาเลยครับ 119,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ รับรองว่าได้รถสภาพสวยๆแน่นอน คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ 119,000 บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปเลยครับ โต๊ะปิกนิกยังอยู่นะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับของระบบ AG นะครับ รถอยู่ในสภาพที่ครบจบแน่นอนนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ สวยๆเลยครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดมาเรียบร้อยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ คันนี้เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับ รถสวยสภาพงามนะครับ สีเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย สภาพเดิมโรงงานก็ว่าได้นะครับ มาชมภายในนะครับ สวยจริงนะครับ ดูเบาะภายในนะครับ ดูแลมาดีมากๆเลยนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดด้วยครับ และก็ทนอะไหล่หาได้สบายนะครับ มีอะไหล่เยอะมากๆนะครับสำหรับตระกูล Honda นะครับ มาแล้วครับรถครอบครัวดูภายในได้เลยนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็ไปได้หลายคนทุกของได้นะครับ สายค้าขายท่องเที่ยวปิกนิก จัดไปเลยครับคันนี้สภาพสวยเกรดดีๆ คัดมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ Honda CRV CRV Gen ที่ 2 นะครับ นี่ครับ เครื่อง 2.0 ภายในสวยมากๆนะครับ ระบบไฟฟ้า Airbag 2 ลูกนะครับ จอทัชสกรีนด้วยครับนำมาฝากแล้วนะครับ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับพิจารณาดูนะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งาน เน้นหารถครอบครัวราคาแสนต้นได้สภาพแบบนี้ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาให้นะครับ เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ รถพร้อมขับพร้อมขาย คู่มืออยู่ครบนะครับ เอกสารก็พร้อมโอนนะครับ ภาษีก็ปี 67 นะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ Honda CRV รถครอบครัว รถอเนกประสงค์นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ นี่เลยครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ ราคาแสนต้น ราคาสภาพแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเก็บงาน ไม่ต้องไปเช็คเอง ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนโกหกหมกเม็ดตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเราคัดแล้วนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยนำมาส่งต่อนะครับ เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ สีก็งามขนาดนี้เงางามเต็มลำนะครับ ขัดเคลือบมาแล้วนี่เลยครับ ทรงแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัว เข้าใจสภาพและชอบ Honda นะครับ มาแล้วครับ อะไรมีได้ทั่วไป ทั้งอะไรในศูนย์ ทั้งอู่ข้างนอก แล้วก็เชียงกงอะไรก็เยอะมากๆนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ CRV นั่นแหละครับ ท่านจะได้สภาพสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลก็ยังใช้ได้อีก 5 ปี 10 ปีใช้ได้ครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ โทรได้เลยนะครับ